สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์กากบาท วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ผมพามาชมห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งมาดูว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ติดตามรับชมเลยครับ
นับเป็นโอกาสดีจริงๆนะครับที่ผมและทีมงานได้เข้ามาเยี่ยมชมห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยของโรงเรียนปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยได้การต้อนรับจากท่านผู้อำนวยการธนสิทธิ์สิริวรธรรมผู้อำนวยการโรงเรียนปากเกร็ดรวมถึงรองผู้อำนวยการคณะครูและน้องๆนักเรียนที่น่ารักซึ่งให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ สำหรับห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยหรือมุมเรียนรู้ประชาธิปไตยในโรงเรียนแห่งนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและโรงเรียนปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีร่วมจัดทำโครงการชุมชนประชาธิปไตยหรือกิจกรรมโรงเรียนประชาธิปไตยขึ้นเพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นสถาบันเรียนรู้ด้านการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเลือกตั้งให้แก่นักเรียนรวมทั้งส่งเสริมผู้บริหารสถานศึกษาครูอาจารย์นำหลักการประชาธิปไตยมาสอดแทรกในกระบวนการเรียนการสอน รวมทั้งการจัดกิจกรรมให้แก่นักเรียนซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้และนำมาปรับใช้จริงในชีวิตประจำวันครับ
สำหรับแนวคิดในการจัดห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยนะครับว่าอยากทราบที่มาที่ไปครับยังไงครับรบกวนท่านผอ.ควรช่วยนำเรียนนิดนึงครับว่าอย่างมีที่มาที่ไป
ครับ ครับยินดีครับผม
ครับ
อย่างที่พวกเราได้รับรู้รับทราบกันแล้วว่า ระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นระบอบการปกครองที่ดีที่สุด ในโลกใบนี้ ในส่วนของโรงเรียนปากเกร็ดโรงเรียนปากเกร็ดได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่สำคัญในการให้องค์ความรู้ให้ทักษะในการดำเนินชีวิตกับนักเรียนทุกคนในระบอบประชาธิปไตย จึงมีแนวคิดมีหลักการที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เด็กได้เกิดทั้งองค์ความรู้และทักษะใน ระบอบประชาธิปไตยห้องเรียน ประชาธิปไตยจึงเกิดขึ้นที่โรงเรียนปากเกร็ด ความจริงแล้วเนี่ย
ครับผม
ห้องเรียนประชาธิปไตยในโรงเรียนปากเกร็ดเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแค่ห้องเรียนสี่เหลี่ยมหรือบริเวณนี้เท่านั้น
ครับ ครับผม
ระบบวิถีชีวิตของประชาธิปไตยอยู่ในกระแสเลือดอยู่ในสายเลือดของเด็กนักเรียนและครูโรงเรียนปากเกร็ดทุกคน
ครับ
เราจะมีวัดปฏิบัติซึ่งเป็นแนวทางของประชาธิปไตยเนี่ยอยู่ตลอดเวลาครับนะครับ
ครับผม อ๋อครับผม
ครับ
นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังเปิดโอกาสให้ประชาชนเยาวชนได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยที่ห้องเรียนรู้แห่งนี้ด้วยสำหรับห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยประกอบด้วยการจำลองหน่วยเลือกตั้งสื่อโปสเตอร์หรือเอกสารสำหรับใช้ในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยพร้อมทั้งการจัดแสดงนิทรรศการหรือกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับประชาธิปไตยในโรงเรียน ด้านนางสาวสุดารัตน์ ฉลองบุญ ประธานนักเรียนโรงเรียนปากเกร็ด กล่าวว่าการมีห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยทำให้นักเรียนได้ค้นคว้าศึกษาเกี่ยวกับประชาธิปไตยอย่างใกล้ชิด นอกจากจะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้ว ยังเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันทั้งในส่วนชุมชนภายนอกอีกด้วย
แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ
ครับผม
จากนั้นเราก็จะมีเป็นแกนนำหลักนั่นก็คืออาจจะเป็นประธานนักเรียนเป็นคณะกรรมการนักเรียนของแต่ละรุ่นที่จะไปอบรมภายนอกโรงเรียนค่ะแล้วก็นำความรู้นี้กลับมาพัฒนาในโรงเรียนมาเผยแพร่ต่อเสร็จแล้วเมื่อน้องๆทุกคนเนี่ยมีความรู้นะคะทางโรงเรียนของเราพอเราเป็นเหมือนเป็นศูนย์รวมของ
ครับ
ชุมชนด้วยเมื่อแถวแถวชุมชนมีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งนายกเทศมนตรีหรือว่าสสสจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะมีตัวแทนเด็กๆของเราเนี่ยออกไปเดินรณรงค์ให้กับชุมชนเนี่ย
อือฮึ ครับ
ใส่ใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วก็บอกถึงขั้นตอนวิธีการเลือกตั้งที่ถูกต้องประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยแห่งนี้ยังคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยหรือมุมประชาธิปไตยในโรงเรียนประจำปี 2556 จากศูนย์การเรียนรู้การเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่ 1 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นรางวัลการันตีได้ว่าเป็นห้องเรียนรู้ที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษาอย่างแท้จริง ท่านใดที่สนใจเข้าชมห้องเรียนรู้ประชาธิปไตย สามารถติดต่อเข้าเยี่ยมชมได้ที่โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 02 960 6060
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในห้องเรียนรู้ประชาธิปไตยของโรงเรียนปากเกร็ดนะครับ สำหรับครั้งต่อไปนั้นผมและทีมงานจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ